ขึ้นไม่ขึ้นครับตัวนี้ขึ้นไม่ขึ้น หมดแอคครับหมดแอคพี่ตีเก็บคันได้หน่อยพี่ เก็บคันนี้หน่อยพี่
ไอ้เหี้ยคันนั่นเลย
เก็บไว้บนหน่อยเก็บไว้บนหน่อย
นั่นแหละคันอ่อน
ได้ละออกมานอกแล้วอะ
หมดแอคครับหมดแอค
มองอยู่นู่นแล้วอะ
หมอนข้างแน่แน่ ยังไม่เหินครับยังไม่เหิน ตื้อจังวะทำไมไม่เหินวะ
เก่าอ่ะ เอาใจโง่
เก่าก็เก่าใจอะ
เหินแล้ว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 
ออกมาแล้ว4 เมตรถึง
เหินแล้วครับ
เจ็บแม่คู่มานั่น
เฮ้ยเดี๋ยวคันผมคันเดี๋ยว